สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนนะครับ อยู่กับแพทอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับ ก็เข้ามาเร็วเหลือเกินนะฮะสำหรับจักรพรรดินีแห่งความอมตะไอรีนนะครับ ก็มีการปลุกพลังมาเรียบร้อยนะครับ ตามคาดนะฮะแต่ก็หลายๆคนก็อาจจะไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะฮะซึ่ง stat หลังจากปลุกพลังเนี่ยก็ speed ก็จะอยู่ที่ 27 นะครับ ก่อนทำ soul นะครับ แล้วก็ def เกือบ 3,000 เลยนะฮะอันนี้ stat แบบตัวเปล่าเลยนะ แล้วก็พลังโจมตีนะครับ 4,478 นะครับ แล้วก็พลังชีวิต 1,200 12,869 นะครับ อันนี้คือ limit แล้วนะครับ เรียกว่าโหดขิงๆนะครับ เดี๋ยวมาดู skill กันนะครับสำหรับ passive เนี่ย ฮะ บวกโจมตี 100%โอ้เจ็ดแม่ 100%ครับ ขี้แตกแน่นอนนะครับ แล้วก็เมื่อตายเนี่ยเหลือ HP 100 ได้ 1 ครั้งนะครับ คืนชีพได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ damage 1ครั้งเนี่ยโดนไม่เกิน 20%โอ้มันโหดมากเลยนะ <laughs> ผมจะบอกให้นะครับ ลดคิวฝั่งตรงข้าม 40%โอ้โหใส่ทีม speed แน่นอนครับ ตำแหน่งที่ใส่น่าจะเป็นแทนที่สไปนะครับ แล้วก็เล่นกับโทบี้6ดาวนั่นเอง ซึ่งตำแหน่งนั้นเนี่ยบางคนใส่เป็นโลโล่นะครับ เสริมกับแทโอ แล้วก็เดลโลนวนๆไปใช่ไหม ก็แน่นอนครับ อันนี้ไอรีนน่าจะยึดแน่นอน skill ล่างครับ 3 เป้า 3 ครั้ง 3 ครั้งเลยเหรอ เท่ากับ 300%นะครับ critical ทะลุ buff เหมือนเดิมนะครับ เร่ง turn 2 turn ด้วย skill ล่าง โอ้ นะฮะ skill บนนะครับร้อยสร้างความเสียหาย fix damage 1,500 3ครั้งเท่ากับ 4,500 นะครับ แล้วก็ช็อต2 turn นะครับ skill บนจะไม่มีเร่ง turn แล้วก็กลายเป็น skill ล่างที่เร่ง turn 3ตัวแทนนะครับ ก็ลดความน่ากลัวของการเร่ง turn ออกไปนิดนึงนะครับ ก็ชดเชยกับ damage ที่มหาศาลแล้วก็ตายยากขึ้นแบบแน่นอนนะฮะ โอ้โห damage นี้ก็มหาศาลจริงนะฮะสำหรับแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ แล้วก็ skill Awake เนี่ยสร้างความเสียหายกายภาพ 100% 2 ครั้งเท่ากับ 200%นะครับ แล้วก็สร้าง 30% per HP นะครับของฝั่งตรงข้าม Max HP ด้วยนะฮะ แล้วก็ติดเผาด้วยนะครับ แล้วก็ลดแถบ Awake ด้วยฮะ โอ้ เยี่ยมเลยนะฮะ เจ๋งๆ ใช้ได้ครับจัดว่าดีนะครับ ของรักนี่ก็เพิ่ม cri 20%นะครับ แล้วก็ cri damage นะครับ ขั้น 2 30%แล้วก็สุดท้ายครับ ลดคิวอีกเพิ่มเติม 40%นะครับ อีก 40%หรอ ปกติลดไป 40%ใช่ไหม ถ้าทำของรักขั้น 3 เนี่ยก็น่าจะลดอีก 40%เป็น 80%นะครับ โอ้ของรักที่แนะนำให้ทำก็จะเป็นขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 นี่แล้วแต่เลย เพราะว่าถ้าเข้ามาขนาดนี้ผมว่าถึกน่าจะเอาไม่อยู่อยู่แล้วเนี่ย ขั้น 3 เนี่ยจะได้ใช้น้อยหน่อยนะครับ โอ้ย เอาเรื่องนะฮะ มีคอร์สเข้ามาด้วยหรือเปล่านะครับ
I will protect.
ตามสไตล์ครับ
I will protect
ว้าย น่า รัก
what I hold dear. I will protect
เรียกว่ารีคอร์สมาขายทุกชุดเลยนะครับ
what I will protect
ชุดตำนานอะไรเนี่ย
what I hold dear.
ใครอยากได้เนี่ยก็ไปจัดได้นะครับ
I will
รีขายทุกชุดนะครับ
protect
ไปดู skill กันครับ
what I hold.
หลายๆคนอยากเห็นนะครับ ตีธรรมดาครับ critical skill ล่าง กลายเป็น skill ล่างเร่ง turn แทนนะครับ หูโคตรสวย สวยมาก skill บน ฮึส
Judgment.
โอ้โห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  skill โคตรสวย
I will carry on
ใครบอกว่าน้องอยู่แต่มันก็โอ้ย skill wake เอา wake โหดพ่องเลย โหดพ่องเลยนะเนี่ย โคตรเท่ สวยครับ โอ้ยอมรับไอรีน skill สวยมาก แล้วก็เข้า arena แน่นอนนะครับ ในตำแหน่งที่ 5 นะครับ แทนตัวกันสถานะนะครับ แล้วก็เล่นมาโทบี้คู่ ของรักที่แนะนำให้ทำขั้น 1 ขั้น 2 ก่อนนะครับ ขั้น 3 นี่แล้วแต่งบเลยนะครับ ถามว่าทำไมต้องเพิ่ม cri นะครับ เพราะว่า skill ล่างมันมี cri จริง skill บนมันไม่มี cri นะครับ แล้วก็ skill awake ก็ไม่มี cri นะครับ ถ้าคุณทำของรักคุณก็จะได้ cri ทุก skill นะครับ รวมถึงการออกตี speed อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ของที่แนะนำก็น่าจะเป็น2 speed นะครับ2 speed 2เลือดแน่นอนนะครับ ตายยากหน่อยนะครับ ประดับก็อาจจะเล่นเป็น กัน turn ก็ได้นะครับ กันครั้งก็ได้นะฮะ แล้วก็กันสถานะอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนอัญมณีนี่ก็น่าจะเป็น cri damage 1เม็ดนะครับ gem speed 1เม็ดนะครับ อีกเม็ดก็ จะติดโต้ไว้ก็ได้นะครับ หรือจะติดเป็นอัตราคีไว้ก็ได้นะครับ หรือจะติดเป็น damage เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราน่าจะไม่ได้ใส่ตัวเพิ่ม damage อย่างโดโลนหรือว่าโลโลแล้วนะครับ เรียกว่า stat โหดคิงๆนะครับ ไปดูอย่างอื่นบ้างนะครับ อาทิตย์นี้นะครับ นอกจากไอรีนก็มีแพ็กเกจไอรีนนะครับ สูงสุดนี่ก็คือของมังกร 2 อันเลยนะครับ ราคา 2,500 กว่าบาทกับ 2,600 ตีไป 2,600 นะครับทองแล้วก็แร่ปลุกพลัง 10 อันนะครับ แพ็กเกจกลางใน 1,600 ได้หอกเดียวนะครับ ถ้าอยากได้หอกคู่ก็ 2,500 นะครับ เพิ่มอีกหน่อย กั้นใจเพิ่มอีกหน่อยนะครับ ใครที่จะเติมแพ็กกลางก็แนะนำเพิ่มเป็นแพ็กบนอีกนิดนึงนะครับ รวมถึงใครขาดไอรีนก็แพ็กล่าง 650 ซื้อได้ 2 รอบนะครับ ก็เรียกว่าไม่แพงปฏิทินนำโชคของเมย์นี่มีการปรับปรุงมาใหม่นะครับ วันแรกนี่ได้รับใบเลือกอัศวินทั่วไปปลุกพลังนะครับ ชิ้นส่วนปลุกพลัง 300 นะครับ ใบเลือกเครื่องประดับนะครับกุญแจ 250 ทองล้านหนึ่งใบเลือกอัศวินธาตุแล้วก็ใบเลือกอุปกรณ์กษัตริย์แบบปลุกพลังแล้วครับวันที่ 8 ได้แร่เงา 50 ที่เขาบอกหายากนักหายากหนานะครับแร่อาเคนะครับใบเลือกอัญมณีเซเว่นไนท์นะครับไม่ใช่4จักรพรรดินะครับเดี๋ยวนึกว่าทำไมขายถูกนะกุญแจอีกรอบหนึ่งแล้วพีหน้านะครับแร่แสงจันทร์แล้วก็ใบเลือกอัญมณีเซเว่นไนท์อีกรอบหนึ่งนะครับแพ็กเกจอื่นๆก็ยังอยู่นะครับ นี่เลยนะครับก็ยังอยู่นะฮะเปลี่ยนรูปไปตามความสวยงามนะครับอันสุดท้ายก็เป็นแร่เงานะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ไอเทมพิเศษนะครับใบเลือกอัญมณีสี่จักรพรรดิก็ยังอยู่นะครับใครขาด gem speed ก็ไปจัดได้นะครับนอกนั้นน่าจะเหมือนเดิมสำหรับกิจกรรมเติมเงินบันเซลยังอยู่นะครับวันนี้น่าจะได้กันเมื่อวานหลายคนแล้วถ้าใครไม่ลืมนะครับโอ้มีเพิ่มเติมกุญแจมาด้วยนะครับ แจ่มนะฮะตอนแรกมันน่าจะจำได้น่าจะมีแค่นี้นะครับแล้วก็ขยายเวลาไป14วันใช่ไหม นะครับ ก็อย่าลืมไปทำกัน gem speed 1เม็ดรอคุณอยู่ เช็คชื่อนะครับยังอยู่นะครับพรุ่งนี้ใครที่เช็คทุกวันพรุ่งนี้ก็ได้ ruby แล้วนะครับ แล้วก็ใบเลื่อนยมณีตอนท้ายอาทิตย์อีก 1 รอบนะครับ ก็เท่ากับคุณจะได้ gem speed อีก 2 เม็ดเลยทีเดียวนะครับ หลังจบกิจกรรมทั้ง 2 อย่างนี้นะครับ แพ็กเกจกิจกรรมนะครับพูดไปแล้วนะครับ กิจกรรมโบนัสพิเศษนะครับ เป็นรอบนี้เป็นบวก ruby นะครับ เป็น ruby คูณ 1.5 นะครับ ใช่ไหมเป็นคูณ 1.5 นะครับ ไม่ได้เป็นของแถมนะครับ รอบนี้นะฮะไปแถมเป็นบี้แทนนะครับ แล้วก็ปฏิทินนำโชคของเมย์อย่างที่บอกนะครับ ปรับปรุงเรียบร้อยนะครับปลูกพลังไอรีน แล้วก็จำหน่าย costume ไอรีนเกือบทุกชุดเลยนะครับ แล้วก็อย่างอื่นๆนะครับ หอคอย monster อ่อนแอลงนะครับ น่าจะผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวที่เราใช้น่าจะเก่งขึ้นนะครับ ร้านค้าสงครามชิงปราสาทลดราคา40โอ้โห ผมสุ่มการ์ดไปเยอะแล้ว เหมืองทอง2เท่ายังอยู่นะครับ ปลุกพลังเซเว่นไนท์ไอรีนนะครับ ปลุกปั๊บได้หินคือ100นะครับ แล้วก็ปลุกพลังนะครับ รับใบเลือกอัศวิน 6 ดาวด้วยนะครับ อันนี้ไอรีน 6 ดาวได้หินแล้วนะครับ เอาหินไปปลุกเสร็จก็ได้ใบเลือก 6 ดาวอีกรอบหนึ่งกิจกรรมหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับ ตีง่ายขึ้นนะครับ ทอง 2 เท่า อันนี้เหมือนกันนะครับ สงครามชิงปราสาทนะครับ ลดราคาไปดูกันนะครับ ปึ๊บ
ตายแล้วตายแล้ว เขาต้องเปลี่ยนไอเทมใหม่แล้วล่ะนะ
กุญแจ ราคาเดิมแล้วนะครับ ใครตุนได้เท่าไหร่ก็ตุนนะฮะผมเมื่อวานผมไม่ได้วางแผนไว้ก็เลยซื้อได้เท่านี้นะออี ruby ไป ลดราคาใบเรียกอัศวินนะครับ เหลือแค่ 3 แต้มปราสาทเท่านั้นนะฮะโหผมโจ้ 5 แต้มไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ของแรกก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับคร่าวๆก็คงจะประมาณนี้นะครับแพ็กเกจพิเศษตรงนี้ก็ยังอยู่นะ2แพ็คนะครับผมจัดไปแพ็คนึงแล้วนะครับ กิจกรรมประจำสัปดาห์เราก็มาเช็คได้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่เลยนะฮะอะไรน่าสนใจบ้างใบเรียกสัตว์เลี้ยง4ดาวนะครับอุปกรณ์กษัตริย์นะครับ เครื่องประดับ 6 ดาวนะครับ อันนี้ก็โอเคเลยทั้ง 2 อันนะครับ แล้วก็กิจกรรมไอรีนนะครับ ได้รับไอรีน 6 ดาว ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะฮะผมก็คงไม่ได้รับอีกนะครับ บันวันเซลนะครับเลเวล40 ยังอยู่นะครับ rate เป็นไงฮะ rate ยังเป็น rate แฝดเดี่ยวเหมือนเดิม step up เหลือ 1 อาทิตย์สุดท้ายนะครับ ใครขาดของนะครับไอรีนนี่ก็ 8 แพ็คได้แล้วไอรีนฟรีนะครับ แล้วก็สวินตัวอื่นมากมายนะครับ รวมถึงตัวอื่นๆด้วย สัตว์เลี้ยงก็ยังเป็นโทบี้อยู่นะครับอ่ะจบนะครับ เท่านี้นะฮะ ก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ไลค์ subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คิดเห็นยังไงกับไอรีนนะฮะ คุณจะจัดแน่ ๆ หรือไม่ แล้วก็ใครเป็นแฟน ๆ ทีมถึก คิดว่าจะเอาตัวรอดจาก วิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าเป็นตัว boost ด้วยนะครับ เป็นตัว boost โจมตีแล้วก็เรียกว่าตีแรงโคตรๆแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ลดคิวอีกแล้วนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาอ่านนะครับ เจอกันสวัสดี บาย